สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่แปดกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันจันทร์ขึ้นสามค่ำเดือนแปดปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของอดีตดาราและนางงาม มารดาของพระเอกหนุ่มนายณภัทรเสียงสมบูรณ์นะครับวันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณหมูพิมพ์ผกาเสียงสมบูรณ์จัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมาของคุณหมูกันสักนิดหนึ่งนะครับ คุณหมูพิมพ์ผกาเสียงสมบูรณ์เกิดวันที่สิบสี่พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับที่จังหวัดสระบุรี เกิดมาอยู่กับคุณพ่อไม่เคยร่วม ชีวิตกับมารดาเลยนะครับเกิดมาในครอบครัวพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับเข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ โทษครับมิส มิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้ตำแหน่งรองอันดับที่สองรุ่นเดียวกับคุณกบประภัสราเตชะไพบูลย์นะครับ เข้าสู่วงการบันเทิง เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีชื่อเสียงโด่งดังจากการเดินแบบพิธีกรละครแล้วก็มีงานการแสดงมากกว่า เก้าสิบ เรื่องนะครับชีวิตพลิกผันแต่งงานกับคุณพ่อของคุณนายณภัทรใช้ชีวิตร่วมกันเพียงสามเดือน ก็ต้องเลิกลาจากกันนะครับแต่ตอนที่เลิกกันนั้นได้ตั้งท้อง จึงเล้นตัวไปอยู่ที่ไปเช่าคอนโดที่พัทยานะครับจนกระทั่งคลอดลูกคือน้องนายณภัทรเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่น้องนายเกิดมาเห็นหน้าอยู่สองคนก็คือคุณแม่กับพี่เลี้ยงเขาไม่เคยรู้เรื่องของพ่อเขาเลยนะครับคุณหมูกล่าวถามเขาตลอดว่าคนอื่นมีพ่อน้องนายอยากมีพ่อไหมเขาก็ส่ายหน้าเพราะสิ่งที่เขาได้รับคือความรักจากแม่หมู ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณแม่หมูกล่าวว่าไม่อยากให้เขารู้สึกว่าขาดอะไรเหมือนตัวเราที่ขาดแม่ เมื่อน้องนายโตเป็นหนุ่มเข้าสู่วงการจากการผลักดันของคุณแม่มีงานเข้ามาแบบไม่ขาดสายคุณหมูพิมกาก็หยุดรับงานแสดงเนื่องจากเหตุผลหลายประการนะครับช่วงหลังหันมาดูแลเรื่องคิวงานเจรจานัดหมายเรื่องสัญญาเสื้อผ้าหน้าผมเป็นสารถีครบทุกหน้าที่เป็นทั้งผู้จัดการและหน้าที่ของแม่ในเวลาเดียวกันนะครับ เรื่องทำท่าจะดีนะครับแต่แล้วการก็กลับตลปัดเมื่อน้องนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเปิดตัวเป็นแฟนกันนะครับตามที่คุณมดดำคชาภาได้สอบถามคุณแม่หมูเรื่องของน้องนายกับใบเฟิร์นที่คบกันดูใจกันนะครับคุณแม่หมูกับน้องนายก็แทบจะ ไม่ได้เจอกันเลยนะครับประกอบกับตัวคุณแม่หมูเองก็ป่วยมีปัญหาเรื่องสุขภาพจึงหลีกตัวเองไปรักษาอาการป่วยที่เขาใหญ่ทำให้งานทำงานอดิเรกปลูกและสะสมต้นแคคตัสนะครับทำให้ คลายความเหงาไปได้นะครับประเด็นดราม่าที่แม่หมู unfollow นายใบเฟิร์นและแม่หมูก็ออกมาพูดเองว่าเป็นฝ่ายบล็อกนายใบเฟิร์นและรวมถึงเพื่อนๆของลูกด้วยเพราะยังไม่พร้อมที่จะเห็นและอดเข้าไปยุ่งกับงานของลูกไม่ได้นะครับโดยคุณแม่หมูนั้นก็ไม่ได้ดูงานแล้วก็ไม่ได้ดูแลคิวน้องนายอีกด้วยนะครับโดยล่าสุด สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณนายณภัทรออกมาให้สัมภาษณ์ตอนนี้ผมกับใบเฟิร์นเราได้ทำความเข้าใจและทบทวนจนได้ข้อสรุปว่าถอยกลับไปเป็นเพื่อนกันยอมรับว่า balance ความสัมพันธ์ไม่ดีนะครับเนื่องจากช่วงที่ผ่านมากระแสข่าวต่างๆค่อนข้างจะกระทบจิตใจของทุกคนที่ผมรักครอบครัวของผมคุณแม่หรือแม้กระทั่งครอบครัวของใบเฟิร์นประเด็นเลิกลาดังกล่าวนะครับทำให้เกิดกระแสทัวร์ลงแม่หมูอย่างหนักนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือคอมเมนต์ที่ว่ามีความสุขหรือยังที่นาย นายและใบเฟิร์นเลิกกัน ซึ่งทางคุณแม่หมูก็ตอบกลับ กลับเพียงสั้นๆว่าอย่ารู้ดีรอแม่พูดบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของคุณหมูพิมพ์ผกากันนะครับ เกิดวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ตรงกับวันเสาร์แรมหนึ่งค่ำเดือน สิบสอง ปีจอนะครับอายุปัจจุบันคือ ห้าสิบสาม ปี เจ็ด เดือนกับ ยี่สิบห้า วันย่าง ห้าสิบสี่ นะครับลักษณะวันเกิดวันเสาร์เนี่ยจะเป็นคนแบกรับภาระสูงรับผิดชอบเรื่องใหญ่มีความมานะอดทนอดกลั้นหนักเอาเบาสู้รักสงบสันโดษแล้วก็เป็นนักสู้ชีวิตเดือนเกิดเดือน สิบสอง มีดาวพฤหัสกุมเนี่ย character อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคนรอบรู้ชอบการศึกษากตัญญูซื่อสัตย์สุจริตรักความถูกต้องเป็นผู้ใหญ่กับตัวรับผิดชอบสูงนะครับโตมาแต่เด็กนะครับในดวงชะตานั้นจะมีความโดดเด่นเรื่องงานด้วยลาภะนั้นมีสิบเอ็ดราชาโชคมีผู้ใหญ่หนุนจะประสบความสำเร็จจากความสามารถของตัวเองด้วยทาสีนั้นมีมหาอุด แปลว่ากิจการและความมั่นคงนะครับในเรื่องของความรักนั้นมีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือความรักเป็นสีในทางทักษะส่วนข้อเสียก็คือ ดาวศุกร์นั้นไปกระทบมหาอุบาทมีความเสียหายนะครับเรื่องของความเป็นครอบครัวพันธุจุดนี้ถือว่าค่อนข้างมีปัญหานะครับด้วยพันธุนั้นไปกระทบหินะและไปกระทบหมาโจรและ ในอังควิชาด้วยนะครับเรื่องของความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะก็ถือว่ามีปัญหาเช่นเดียวกันด้วยเป็นดาวเสาร์เป็นดาวบาปเคราะห์และไปกระทบทาสาในอังควิชาซึ่งหมายถึงความยากลำบากในการครองคู่นะครับความเป็นคู่ครองปัตตนิจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือปัตตนิกระทบสิบหกโสรสมหามงคลคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์หรือมีชื่อเสียงข้อเสียจุดนี้ต้องถือว่ามีหลายจุดเลยนะครับจุดที่หนึ่งปัตตนิกระทบมรณะโอกาสหย่าร้างเป็นไปได้สูงยิ่งจุดที่สองปัตตนิเป็นกาลกินีในทางทักษาแต่งกับใครมีปัญหาหมดนะครับ จุดที่สามโงเห้งโหนกแก้มที่สูงถือว่าเป็นจุดอาภัพเรื่องคู่แม้จะสวยก็ตามนะครับมาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่า ในดวงชะตาของคุณหมูพิมพ์ผกานั้นค่อนข้างจะมีความโดดเด่นในเรื่องงานเป็นคนเก่งมีมีผู้ใหญ่หนุนนะครับจะประสบความสำเร็จจากความสามารถของตนเองเรื่องความรักความเป็นครอบครัวความมั่นคงคู่และการเป็นคู่ครองถือว่าเสียหายแทบจะทุกจุดเลยนะครับในดวงชะตานั้นเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งเป็นด้วยเป็นคนวันเสาร์นะครับเป็นคนกตัญญูด้วยมีเดินเกิดมีดาวพฤหัสนะครับแต่ชีวิตนั้นจะมีความพลิกผันสูงยิ่งนะครับในดวงจรนะครับช่วงอายุห้าสิบสามย่างห้าสิบสี่เนี่ยคือราวพฤศจิกาหกหกถึงพฤศจิกาหกเจ็ดช่วงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องของลูกโดยตรงนะครับด้วยปุตตะนั้นเป็นกาลกินีในทางทักษาแต่ทว่าเรื่องราวต่างๆนั้นจะคลี่คลายหลังจากพฤศจิกาหกเจ็ดที่กำลังจะถึงนี้นะครับจะกลับไปสู่ในโหมดปกตินะครับในดวงชะตาของคุณหมูนั้นควรปรับแก้ในดวงชะตาให้เข้าหาธรรมะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือด้วยอัตตานั้นไปกระทบสิบเอ็ดราชาโชคและตนุไปกระทบราหูหากปฏิบัติธรรมหรือทำเกี่ยวกับเรื่องของการกุศลจะสามารถฟันฝ่าวิกฤตที่เกิดขึ้นนี้ไปได้นะครับและจะทำให้มีความสุขเดินไปในสู่ทิศทางที่ดีนะครับถึงตรงนี้ก็ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่า เหรียญนั้นมีสองด้านนะครับการที่ทัวร์ลงคุณแม่หมูก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะการที่คุณแม่หมู unfollow ลูกชายและใบเฟิร์นรวมทั้งเพื่อนๆจะมีโอกาสทำให้คนเข้าใจผิดได้ง่ายนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้การที่คุณแม่หมูเป็นแม่เลี้ยงลูกเพียงลำพังมาตั้งแต่เกิดเป็นทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันประกอบกับตัวคุณแม่หมูเองก็ขาดแม่ซึ่งทำให้มีความผูกพันกับลูกประกอบกับ ทำให้มีความผูกพันกับลูกนะครับจึงมีความรู้สึกรักลูกมากเป็นพิเศษนะครับคุณแม่หมูนั้นต้องถือว่ามีความแข็งแกร่งมากนะครับด้วยการเลี้ยงลูกเพียงลำพัง และทำให้ลูกนั้นมีเป็นเด็กที่มีคุณภาพจนคุณนายณภัทรกลายเป็นศิลปินที่อยู่ในใจของคนทั่วทั้งประเทศนะครับด้วยความเป็นแม่ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่ท้องจนถึงโตเป็นหนุ่มประกอบจนประสบความสำเร็จอยู่ด้วยกันมาตลอดทำหน้าที่ทุกอย่างทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานนะครับแม่หมูเองก็ไม่เคยมีข่าวกับชายหนุ่มท่านใดเลยนะครับด้วยความทุ่มเทให้กับลูกอยู่มาวันหนึ่งคนที่รักที่สุดหายไปจากชีวิตก็ย่อมมีความรู้สึกที่น่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องของคุณนายณภัทรและคุณใบเฟิร์นนั้นผมเคยวิเคราะห์ไว้สามครั้งก่อนที่จะเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันนะครับ เคยวิเคราะห์ไว้ว่าคู่นี้เหมาะที่จะเป็นคู่จิ้นแต่ว่าไม่เหมาะที่จะเป็นคู่จริงเพราะฉะนั้นจะช้าหรือเร็วสองคนนี้ก็ต้องแยกจากกันอยู่ดีคุณนายณภัทรนั้นอาจจะมีความผิดพลาดในเรื่องของการ balance ความสัมพันธ์ปัญหานี้จึงเกิดขึ้นนะครับประสบการณ์จะสอนให้แข็งแกร่ง ท้ายสุดนี้ก็ต้องขอบอกว่าแฟนนั้นเราอาจมีได้หลายคนแต่แม่มีได้เพียงคนเดียวหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของทั้งสองคนของคุณหมูพิมพ์ผกานะครับขอไปให้ได้ผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่าน ด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มากับทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่างหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ สี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือบริษัทที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้อยู่ในโอวาทนะครับขอให้แฟนอยู่ในโอวาทนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป <coughs> ขออภัยฮะติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงหรือตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำรายการไว้มากกว่าสามร้อยคู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันนี้ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ